วิวัฒน์หมู่มากหรือบางกะดีนะฮะตอนนั้นนะครับแต่บัตรนาวไม่ใช่ครับบัตรนาวเด็กคนนี้โตวันโตคืนครับทางวงการมวยไทยนะครับที่ใช้ชื่อว่าเป็นไทยไม่ใช่ว่าเขาเป็นไทยไม่ใช่งั้นครับเข้าใจผิดบางท่านอาจเชื่ออะไรไม่ก็ชื่อเป็นไทยชื่อก็ลุยมักไม่ชื่อนี่จะบ่นจริงๆไม่ใช่งั้นครับเป็นไทยคือเป็นคนไทยครับนะแต่ก็นับถือศาสนาอิสลามขุนแก้นี่นะครับนะชื่อเป็นไทยคือในคนประเทศไทยกันนั่นเองนะครับต้องเข้าใจชื่อตรงนี้นิดนึงนะครับ แต่ก็ทางด้าน เริงศักดิ์สิทธินิวัฒน์นี่ก็นักชกจาก จังหวัดกาฬสินธุ์ครับบ้านเดียวกับผมนะฮะ สังเกตจมูกได้เลยนะได้คนละอย่างคนคนนี้ได้ดำจมูกโด่งอันนู้นได้ขาวจมูกแบนนะครับ นะฮะ สังเกตได้ง่ายๆยกที่สองครับยกที่สอง เราถูก พี่เลี้ยงหมดเวลาครับพี่เลี้ยงลงครับ ซ้าย เบรก ขยับครับ เบรกขวา ขยับซ้ายก็หาเป็นไทย ช่องขวาครับ นี่ฮะโอ้โหเตะขวาแล้วทางด้านเรืองศักดิ์ เบรกขวาไว้ แทงซ้าย พับแล้วก็แทงที่ดื้อครับ ไปพับแล้วแทง ขวาติดบังเอาไว้ครับลูกนี้ โยกซ้ายแต่ขวาครับเรืองศักดิ์ เป็นไทยออกขวาลูกนี้ไม่ทันนะครับ โอ้โหคืนด้วยซ้ายครับ คืนด้วยซ้าย ยังได้โฮได้เฮครับ บอกแล้วว่าได้โฮได้เฮแน่คนนี้ ยังแข็งแรงอยู่ สับศอกครับง่ายๆครับ สับง่ายแต่ความยากครับพวกนะ แทงซ้ายอีกแล้วเป็นไทยแต่ขวาแล้วนะครับ ขวาครับเริงศักดิ์ครับ ยังเลยยังเลยไหน เคาะขวาอีกแล้วเป็นไทย เคาะขวาครับใบหน้า โอ้โหครับ ซ้ายลำตัวอีกแล้ว เริงศักดิ์เตะขวาตัวบ้างแล้ว เตะขวาไว้ กองเชียร์เยอะครับคนไทยนักชกเจ้าถิ่น หมดยกที่สองครับนะฮะโอ้โหครับอย่างนี้ได้สนุกแน่ครับ ติดตามชมต่อภาคที่สามแล้วก็ภาคที่สี่ภาคที่ห้านะ นะครับโอ้โหครับได้สนุกแน่นอนครับ นะครับได้สนุกแน่นอนมวยคู่นี้อย่าลืมนะครับสำหรับคืนพรุ่งนี้ยอมทูดูครับที่ มารีนผับวันที่ยี่สิบห้าครับมวยรอบมาราธอนที่สนามมวยคลองดาวสเตเดียม สิบวันเชนแอนครับที่สนามมวยคลองดาวสเตเดียมเช่นเดียวกันนะครับวันศุกร์ที่หนึ่งนะครับ
ไปไม่เปล่า
อุสมานครับด้านบนหน่อยครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆครับนะผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้การสนับสนุนมวยคู่เดือดครับ ขอให้คณะกรรมการเช็คคู่มวยดูเดือดไปด้วยเดี๋ยวบางมุดครับ